สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชก็แวะมาที่บ้านซัมเมอร์อีกเช่นเคยนะคะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่นุชนั่งรถผ่านมา นุชเห็นดอกไม้สวยๆที่บ้านสวรรค์บนดินนะคะ กำลัง เรียกว่า ออกดอกสวยงามมากๆเลยค่ะ มีมากมายหลายชนิดเลย เดี๋ยวนุชจะพาเดินไปดูนะคะ ว่ามีดอกไม้อะไรบ้าง ก็จะเริ่มพาเดินไปตั้ง แต่ตรงนี้เลย อยู่ไม่ไกลหรอกค่ะ ระหว่างทางเราก็ ถือโอกาสดู ดอกไม้อย่างอื่นไปด้วยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยณตอนที่นุชถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะ โอ้บ้านนี้เขาก็มีดอกไม้สวยๆ แอบแวะนิดนึงก่อน ดอกสีม่วง โอ้ สวยมากเลยนะคะเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะแต่ว่า ก็ยังสว่างจ้าแบบนี้เลยค่ะ โอ้ตรงนี้ก็มี สีชมพูเอ๊ะสีบานเย็นสิ สวยดีนะ หรือว่าจะเรียกว่าสีชมพูเข้มดี อ่ะคุยถึงไหนละ อุณหภูมิ ตอนที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ คือ ยี่สิบสององศานะคะ โอ้แม่เจ้าของบ้านสวรรค์บนดิน เขากำลังยืนคุยกับใครก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เขาได้อนุญาตไว้ล่วงหน้าแล้ววันนั้นนุชเจอกับเขานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนุชก็คงจะต้อง ทักทายเขาสักหน่อย เอ๊ะโอยาฟิมาบลูมู Tack så mycket. <laughs> นี่นะคะเดี๋ยว ทักทายเจ้าของบ้านไปเรียบร้อยแล้ว บอกว่าฉันขออนุญาตถ่ายดอกไม้นะคะ เขาบอกเชิญเลย เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะนี่ เริ่มที่ ดอกสีม่วงนี่โอ้โห เวลาเห็นในกล้องนี่นะคะ สวยมากๆเลย โห ดูใกล้ๆแบบนี้ สวยๆ ข้างล่างก็มีนะคะนี่ เดี๋ยวนุชจะเดินดูให้ทั่วๆเลยนะคะว่า เขามีดอกไม้อะไรออกมาบ้างแล้ว เราดูกันทีละอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ลืมนุชจะพยายาม ขึ้นชื่อดอกไม้ของแต่ละชนิดไว้ให้ที่ด้านบนของคลิปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สีม่วงๆแล้วก็เกสรสีเหลือง ถัดมาด้านขวามือก็จะเป็นสีขาว ดอกไม้สีขาว อุ๊ย ดูสิ มีอะไรแมงเต่าทองใช่ไหมคะ เกาะอยู่ตรงนี้ด้วยอ้าว กล้องไปบังซะ นี่ดูสิ โอ้ย สวยมากเลย น่ารักดีนะ นี่นะคะ สีขาวก็ มีอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดินวนมาทางซ้ายมือบ้างนะคะ สีม่วงนี้รู้สึกว่า จะมีอยู่ที่สวนดอกไม้ของคุงทราโกเดนนะคะ ถ้าเพื่อนๆพอจะนึกออก ที่นุชเคยพาไปดูเมื่อคลิปที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ โอ้สีแดงนี่ก็สวย นี่นะคะหืมสีสดสด แล้วก็มี ดอกเล็กๆตรงนี้ โอ้โห สีสดมากเลยค่ะเนี่ยแต่ว่ามัน ไม่เบลอๆนะ ไม่ได้โฟกัสนะคะ ถัดมานี่ก็จะเป็นสีม่วงโอ้โห ม่วงทั้ง ซุ้มนี่เลยนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี้ ดอกไม้ชนิดนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆจะ เคยดูกันมา ก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเผื่อบางคนอาจจะยังไม่เคยดูนุชจะ เขียนชื่อไว้ให้เหมือนกันค่ะ โอ้ย แดดส่องหน้านะคะนี่ อ่ะมีดอกบานชื่นมาแอบสวยอยู่ตรงนี้ดอกหนึ่ง ดูซะหน่อยอ้อแล้วก็มีสีชมพู เอ๊ะสีม่วงด้วย กลืนไปกับดอกเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็มีสีนี้ ชมพู อ๋อ ชัดไหมเนี่ย เข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะเบลออ่ะนี้น่าจะได้นะคะมองเห็นอยู่ เดินวนก่อนตรงนี้สีม่วง ดอกไม้จะได้ ดูทีละอย่าง โหบานชื่นตรงนี้มีเยอะเลยค่ะ ดอกเล็กๆเล็กๆหลายสีปนกัน นี่สีบานเย็น สวย แล้วก็ดอกนี้ โหสีชัดมากเลย แล้วก็สีม่วงนี่ สีม่วงนี่ดูใกล้ๆสวยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ รู้สึกว่านุชจะพามา เที่ยวที่ บ้านสวรรค์บนดินนี่ เพิ่งจะเป็นครั้งที่สามนะคะ ถ้านับผิดก็ ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วย เนื่องจากว่า มีคลิปดอกไม้ที่นุชถ่ายไว้ ล่วงหน้าเยอะเลยค่ะ แล้วก็ ถึงจะค่อยๆทยอยลงนะคะ ดอกนี้ก็สวย ก็มา สีม่วงตรงนี้ แล้วก็ ดอกนี้ นี่ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ เลยไปถึงฝั่งนู้นเลย ก็คือตรงซุ้มนี้เขาจะปลูก สีม่วงนี้รอบเลยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ อื่นๆ ปะปนบ้างเล็กน้อย นี่ก็สวยนะ สีอะไร สีส้ม อ่ะ ทีนี้นุชจะถอยให้ดู แบบ กว้างๆบ้างนะคะ ก็คือ ซุ้มนี้ก็จะปลูกสี ม่วง นี้ด้านล่าง ส่วน ตรงกลางของซุ้มนะคะ ก็จะมีดอกไม้ สีแดงอยู่ตรงกลาง โห สีแดง หรือว่าสีเลือดหมูก็ได้นะเนี่ย สดสด เดินวนดูหน่อยนะคะ ดูใกล้ๆก็สวยดี นี่ แล้วก็ยังมีที่ตุมๆอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย กำลังจะบานอีกเพียบเลยค่ะ กว่านุชจะได้มาที่ บ้านสวนก็ ต้องอีกห้าวันนะคะ ดังนั้นเนี่ย พอถึงเวลานั้นดอกไม้ก็อาจจะ บานหนาแน่นกว่านี้แล้วนะคะ วันนี้เราก็ดูเฉพาะ ดอกที่บานแล้วก่อนก็แล้วกัน อ่ะนี่ก็ให้ดู พร้อมกันทีเดียวเลย จากนั้นก็ ไปดูดอกอะไรต่อ โอ้ดอกกุหลาบของเขาก็สวยนะคะ เป็นกุหลาบพันธุ์เดียวกับที่ ซุ้มหน้าประตูบ้านของนุชนะคะ จะไปดูไหม เดินไปดูนิดนึงเนาะ นี่ก็สวย ดอกสี เลือดหมูเลือดหมู หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่า เป็นสีแดงก็ได้นะคะแต่นุชว่ามันออก เข้มๆหน่อยไม่ใช่แดงแปรด ยังไงดี เดินไป ดูทีละฝั่งนะคะจะได้ไม่งงเนาะ อ่ะ ดอกนี้บ้าง โหนี่ของเขาเป็น พุ่มสวยมากๆเลยค่ะ เอาละวันนี้จะไม่ลืมดมนะคะ เดี๋ยวนุชจะ ลองดมดูนะคะว่าหอมไหม อืมหอมค่ะ วันนี้ไม่ลืมดมนะคะ จะได้บอกพี่สาวนุชว่าดอกไม้สีชมพูเข้มนี้หอมมากๆโหเยอะด้วยนะคะนี่ แล้วก็มีดอกดาวกระจายสีเหลือง โอ้โห เยอะเลยนะคะนี่ ปกติที่นุชเคยมาถ่ายคลิปเมื่อปีที่แล้ว นุชจะมาช่วงบ่ายนะคะ ซึ่งแดดจะร้อนมาก แต่วันนี้มาประมาณหกโมงเย็น แดดก็ยังร้อนอยู่นะคะ แล้วก็มีสีส้มนี่ หน้าตาคล้ายๆดอกเข็มบ้านเราเหมือนกันนะ แล้วข้างในนี้ก็มี สี สีอะไรดิสีชมพูอ่อน สีขาวนี่ก็มีนะคะที่เป็น กระดุมกระดุม แล้วก็สีขาวนี้ นุชก็เคยแยกคลิป ลงให้ดูไปแล้วแยกสีด้วย โอ้ดอกสีนี้ เข้มกว่าสีม่วงเมื่อสักครู่ที่ นุชให้ดูนะคะ คือเมื่อสักครู่ที่ นุชให้ดูไปแล้วจะเป็นสีนี้ นี่เป็นสีม่วงนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะสีเข้มกว่านิดนึง นุชว่าสีนี้สวยกว่าเยอะเลยนะ เพราะว่า ดูสดกว่า แต่ถ้าใครที่ชอบม่วงอ่อนๆก็ อาจจะชอบสีนี้อ๋อนี่ให้ดูเปรียบเทียบกันเลย พร้อมกันสองสี โอ้โห งามมาก อ่ะไปแวะดูดอกกุหลาบเขาสักหน่อยไหนๆก็มาแล้ว แสดงว่าของเขาก็ออกดอกหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่า มีบางช่อที่ก็ เริ่มจะ โรยๆไปบ้างแล้วนะคะ นุชนั่งรถผ่านค่ะแต่ว่า นุชไม่ได้มีโอกาสแวะมา มัวแต่ไปถ่ายซุ้มกุหลาบของตัวเองอยู่ ก็ ดูแบบที่ ไกลๆบ้างนะคะ ดูอย่างนี้แล้วเยอะเลย แล้วก็ดอก ระฆังของเขาก็ เริ่มออกดอกแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็สวย ดอกนี้ก็สวย เอ้ยสีชมพู ดูต่อเนื่องมาเลยเนาะ นี่ก็ออกสีแดงๆเข้มๆหน่อย อันนี้ดอกอะไรนุชไม่แน่ใจเนาะ อืมรวมตัวกันเป็นกระจุกไง แล้วก็สีชมพูข้างล่างนี้โอ้โห ใหญ่เบอเร่อเลย แล้วก็มีดอกข้างๆนี้ด้วย นี่เราเดินจะถึงหลังบ้านเขาแล้วนะคะ เอามาดูดอกระฆังนี่นิดหนึ่ง ปกติจะต้องตั้ง ตรงนะคะ อันนี้คือ ล้มเอียงมาสงสัยว่า ดอกคงจะหนักมาก โอเคค่ะ เดี๋ยว เดินต่อไปดู ดอกไม้อย่างอื่นกันดีกว่า นี่ก็เป็นสีชมพูชมพู โหค่อยชั่วแล้ว แดด ร่มแล้วนะคะ ไม่ค่อย สว่างจ้า ร้อนเหมือนเมื่อสักครู่นี้ นี่เป็นต้นอะไร เหมือนดอกของต้นกระบองเพชรนะ มีหลายช่อด้วยนะคะนี่ โอ้โห ดอกระฆังฝั่งนู้นเขา มีเยอะเลยค่ะ ก่อนจะไปก็ แอบแวะตรงนี้ก่อน นี่ มีแมลงภู่มาดูดน้ำหวานด้วย อ้าว แหม มาเจขอออกกล้องซะหน่อย หนีไปซะละ ไปดูต่อตรงนี้กันดีกว่า ที่นุชชอบก็คือ ดอกสีชมพูที่มี ดอกสีม่วงอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ สีนี้สีโปรดนุชเลย แล้วก็ ฝั่งนี้ก็สวย หืม สีสดมากเลยนะคะเนี่ย ดกด้วยนะคะ ต้นนี้ ปีนี้ออกดอก เร็วน่าดู หรือว่านุชมาช้าก็ไม่รู้นะคะ โอ้โห นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า โอ้ย สีสดสด นี่เขายังมีดอกตุมๆที่กำลังจะบานอีกเยอะเลยนะคะ มาดูตรงนี้ นี่ อือหือ นี่เรียกว่ากำลังสวยเต็มที่เลยนะคะ อ่ะ แมลงภู่มาอีกแล้ว แอบถ่ายซะเลย ถ่ายย้อนสอนด้วย โอ้ ข้างบนนู้นก็มีนะคะ เห็นไหม ที่เป็นตุมๆ เรียวๆ รีๆ แต่นุชเข้าไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่า ของเขาเป็นขั้นบันไดขึ้นไป นุชจะพาไปดู ดอกไม้อย่างอื่นก่อน อ้อ ดอกสีแดงเนี่ย ถ้านุชจำไม่ผิดนะคะ จะเป็น ชื่อว่าดอกดาเลีย สี แดงกำมะหยี่ แล้วก็ จะมีสี ม่วงๆแถวนู้น แล้วก็ นุชเห็นมีสีชมพูตรงนี้ก็สวยนะคะ สีชมพูมีหลายดอกเลย ตรงนี้ แล้วก็มีดอกตุมๆที่กำลังจะบาน อีกเยอะแยะเหมือนกัน โอ้โห สีแดงฝั่งนี้เยอะเลยนะคะนี่ นี่สีแดง สีแดงเลือดหมู แล้วก็ สีชมพูอ่อนๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีเหลืองอยู่ไกลๆนู่น เดินเข้าไปไม่ได้นะคะ ตรงนี้มีดอกไม้ หลายอย่างปะปนกันเลย อ่ะดูซะหน่อย สีม่วงสีขาว สีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน ดูอะไรต่อดี ดูอ่างน้ำพุเขาซะหน่อยไหมคะ นี่เขามีดอกไม้มาลอยสวยๆด้วย แต่รู้สึกว่าวันนี้เขาไม่ได้เปิดนะคะ เลยไม่ได้มี เสียงน้ำเพิ่มบรรยากาศให้กับคลิป ส่วนมากเขาจะเปิดน้ำพุช่วงกลางวันนะคะ สีขาว แล้วก็ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ดอกที่ เขานิยมปลูกให้ขึ้นกับ พวกก้อนหินนะคะ เหล่านี้ก็เคยลงชื่อไปให้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว นุชลงชื่อให้อีก มีเยอะด้วยนะคะ วนดูหน่อยไหม เบื่อหรือยังคะเนี่ย นี่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด นาที แบบว่า ไม่ได้ตัดคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะถอยออกมาให้ดู แบบภาพรวมๆบ้างนะคะ เผื่อบางคนอยากจะเห็นมุมกว้าง บ้านสวรรค์บนดินนะคะ ช่วงซัมเมอร์ ก็จะสวยงามมากๆ ผิดกับช่วงหน้าหนาวนะคะ เวลาหิมะตก ดอกไม้ทั้งหมดก็หายไปในพริบตา กว่าจะรอให้สวยขนาดนี้ก็ ต้องรอให้ถึงหน้าซัมเมอร์ก่อนโอเคนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นุชก็คิดว่าคงจะพอสมควรกับเวลาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะจบคลิปได้แล้วนะคะ เอาไว้ถ้ามีโอกาส นุชก็จะพามาดูดอกไม้ที่บ้านนี้อีก ถ้าเพื่อนๆยังไม่เบื่อกันนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเฮโด
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine. Sunny day, you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳.
I can see you through a little far away. 내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래? 동화 속에서만 보던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I will always by your side. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this. So 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away. 이 계절이 지난대도 내 진심을 내게 전할 수 있게 나의 품에 가득 안고 고백할 거야. You will always be my everything to me. Oh, Because I'm here to give my heart to you. Yeah. Sa-dum-dum-dum, dum-dum, sa-dum-dum-dum-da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 . Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳. We've been waiting for a love like this, my love. Yeah, now, yeah. Oh, no, no, yeah. My heart to you, yeah. Sa-dum-dum-dum, dum-dum, sa-dum-dum-dum-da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 . Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳. We've been waiting for a love like this, my love. Yeah, now, yeah. Oh, no, no, yeah.